แอปเปิ้ลหนึ่งร้อย กรัม มีปริมาณโพแทสเซียม หนึ่งร้อยเจ็ด มิลลิกรัม ในแอปเปิลหนึ่งร้อย กรัม ให้พลังงาน ห้าสิบสอง กิโลแคลอรี่นะครับ มีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยในการชะลอวัย ลดปริมาณคอเลสเตอรอลในเส้นเลือด แอปเปิลเป็นผลไม้ที่เหมาะสำหรับผู้ป่วยเบาหวานที่ต้องการลดปริมาณน้ำตาลในเส้นเลือด เพราะว่าแอปเปิลมีไฟเบอร์ชนิดละลายน้ำในปริมาณสูง ที่จะช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ด้วยนะครับ เป็นผลไม้ที่ช่วยในการควบคุมน้ำหนัก ช่วยลดความอยากอาหาร แม้ว่าแอปเปิลจะมีน้ำตาลนะครับ แต่ว่าร่างกายก็สามารถดูดซึมน้ำตาลจากแอปเปิลไปใช้ประโยชน์ได้ภายใน สิบ นาทีนะครับ แอปเปิลประกอบด้วยวิตามินและก็แร่ธาตุสำคัญต่างๆ เช่น วิตามิน เอ วิตามิน บี หนึ่ง วิตามิน บี สอง กรดโฟลิก วิตามิน ซี แคลเซียม แมกนีเซียม ฟอสฟอรัส สังกะสีนะครับ แล้วก็ในแอปเปิลยังมีคาร์โบไฮเดรต ไขมัน แล้วก็โปรตีนอีกด้วย แอปเปิลนิยมทานเป็นผลไม้สด แล้วก็นำมาประกอบอาหารได้ด้วยนะครับ เช่น นำแอปเปิลมาประกอบในสลัด ทำแยม ทำพายแอปเปิล หรือว่าทำซอสแอปเปิลเป็นต้นนะครับ